ธาตุไฟมีทั้งหมดสี่อย่างนะคะทั้งหมดสี่อย่างมีอะไรบ้างธาตุไฟทุกคนก็คำว่าธาตุไฟอะค่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าไฟจะเป็นตัวที่เผาทุกอย่างเผาผลาญทุกอย่างเลยนะคะจากสิ่งใหญ่ๆให้มาเป็นเล็กลงดังนั้นคืออะไรรู้ไหมคะในร่างกายของเราเริ่มจากตัวที่หนึ่งนะคะเขาเรียกว่าไฟปรินามัคคีเอออาจจะไม่ต้องจำตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะสับสนกันไปใหญ่นะคะไฟปรินามัคคีนะคะคือไฟที่ช่วยย่อยอาหารนะคะย่อยอาหารซึ่งแผนปัจจุบันเทียบได้กับเอนไซม์นั่นเองนะคะเอนไซม์แรกเวลาเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกเราก็จะเจอเอนไซม์ในปาก ก็คือเอนไซม์อะไมเลสนะคะซึ่งช่วยในการย่อยแป้งเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลดังนั้นคนที่กินข้าวกินข้าวเหนียวกินอะไรที่เป็นแป้งอะค่ะที่เขาบอกว่าอย่าอมข้าวนะเด็กๆอะค่ะเขาชอบอมข้าวใช่ไหมคะพออมข้าวปุ๊บอะค่ะ ในปากก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะเริ่มเปลี่ยนระบบย่อยเป็นจากแป้งก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลทำให้ฟันผุเออเราจะบอกเด็กๆว่าอย่าอมข้าวนะอย่าอมข้าวนะเออเดี๋ยวฟันผุเพราะเหตุนี้นะคะก็คือส่วนแรกของปากก็จะย่อยแป้งนะคะย่อยแล้วก็มันก็จะมีส่วนในกระเพาะอาหารก็จะมีเอนไซม์อีกนะคะมีพวกกรดมีอะไรอย่างนี้นั้นมันต้องอาศัยธาตุไฟปรินามัคคีนะคะแล้วก็ในลำไส้เล็กอีกก็จะมีส่วนของการย่อยอีกนะคะเอ่อเหมือนกับว่าที่โอเคยบอกว่า ย่อยพวกไขมันพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจากตับอ่อนนะคะก็จะหลั่งกรดออกมาเพื่อย่อยแล้วก็ย่อยสลายเป็นโมเลกุเป็นน้ำดีนะคะแล้วก็จะเคลื่อนตัวมายังพวกเคลื่อนตัวมายังลำไส้เล็กแล้วก็ไปลำไส้ใหญ่สุดท้ายก็คือขับถ่ายนะคะแล้วนะคะต่อไปถ้ามีมากล่ะบางคนบอกว่าโอ้โหอยากให้มีมากจังเลยนะคะมีมากก็คือทางแผนไทยเรียกว่ากำเริบถ้ามี ไฟนี้ค่ะถ้ามีไฟปรินามัคคีหรือไฟที่เขาเรียกว่าไฟย่อยอาหารนะคะในร่างกายเยอะจนเกินไปก็จะทำให้คนนั้นนะคะหิวบ่อยเพราะอะไรเพราะว่ามันย่อยเร็วเกินไปนะคะบางทีร่างกายไม่ทันได้ดูดซึมไม่เชื่อลองไปสังเกตบางคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาผอมอ่ะกินอะไรรู้สึกว่าเขาก็กินเยอะดิแล้วทำไมเขาถึงผอมนะคะแล้วคนคนที่ผอมแบบนี้ค่ะลองไปจับตัวเขาดูนะคะตัวเขาจะร้อนร้อนกว่าคนปกตินั่นก็คือมีธาตุไฟปรินามัคคีค่ะเยอะกว่าคนปกตินะคะแล้วก็จะทำให้เขาอะค่ะหิวบ่อยกินอะไรก็ย่อยเร็วนะคะบางคนที่ที่มองเห็นแบบนี้ค่ะเอออยากลดน้ำหนักอยากเป็นเหมือนคนนั้นเป็นเหมือนคนนี้อยากผอมอยากกินอะไรได้เยอะๆนะคะเมย์นะคะเมย์ก็อยากผอมด้วยนะคะอยากกินอะไรได้เยอะเหมือนคนอื่นแต่นะคะนี่คือความอันตรายอีกหนึ่งอย่างนะคะที่หลายๆคนนะคะมองข้ามเออเห็นเขาผอมโชคดีจังกินอะไรก็ได้เยอะ สุดท้ายเนี้ยค่ะทำให้เขาอะค่ะไม่ได้ดูดซึมบางทีอะค่ะยังไม่ทันได้ดูดซึมไม่ทันได้รับสารอาหารเห็นไหมคะทำให้เขาผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรงนะคะบางคนถึงขั้นไม่มีแรงเลยอ่อนเพลียนะคะต่อไปแล้วถ้ามีน้อยเกินไปทางแผนไทยเขาเรียกว่าหย่อนนะคะหย่อนก็คือจะทำให้อาหารที่เข้าไปอะค่ะย่อยช้าเออบางคนเคยเป็นไหมคะย่อยช้าย่อยไม่ดีรู้สึกว่าโอ้โหกินอะไรก็อ้วนกินอะไรก็อ้วนนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับไฟนี้นะคะแต่ว่ามันเกี่ยวกับระบบย่อยนะคะมันเกี่ยวกับระบบย่อย ย่อยช้าจะทำให้เกิดอะไรขึ้นจะทำให้ท้องอืดผะอืดผะอมบางคนที่บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนอาหารจะไม่ย่อยนั่นแหละค่ะก็คือธาตุไฟปรินามัคคีเริ่มหย่อนแล้วถ้าเราไม่รีบดูแลล่ะถ้าเราปล่อยละเลยล่ะสุดท้ายเขาเรียกว่าพิการไฟนี้พิการคือเกิดความผิดปกติของไฟปรินามัคคีก็จะทำให้เกิดคนจะทำให้คนคนนี้ค่ะอาหารไม่ย่อยนะคะมีอาการท้องอืดแน่นท้องบ่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นโรคเหน็บชาอยู่บ่อยๆแล้วก็เท้าก็บวมได้ฝ่ามือฝ่าเท้าก็สามารถที่จะบวมได้เช่นกันนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำไมเราถึงต้องปรับสมดุลให้ได้เร็วที่สุดอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ไฟที่สองก็คือไฟปะปะลิไทยหักคีนะคะชื่อเพราะไหมคะธาตุไฟนะคะปะลิไทยหักคีก็จะเป็นไฟที่ทำให้เราร้อนละส่ำละสายทำไมถึงร้อนและสำละสายคือไฟง่ายๆว่าเป็นไฟที่ช่วยระบายความร้อนให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะคือระบายไม่ให้ไม่ให้ร่างกายเราเกิดความร้อนมากเกินไปเพราะนี้ไงคะเพราะว่าไฟที่ย่อยอาหารมันมันในระบบของการย่อยอะค่ะเขาจะมีไฟที่แบบร้อนแรงก็เหมือนร้อนแรงเพื่อให้อาหารที่เรากินเข้าไปอะค่ะจากใหญ่กลายเป็นโมเลกุลเล็กที่ทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้นะคะแต่พอเกิดระบบเผาผลาญแน่นอนว่าร่างกายของเราอะค่ะมันร้อนจนเกินไปก็จะมีไฟปริไทยหักคีเป็นตัวช่วยระบายความร้อนให้ร่างกายของเราอะค่ะอยู่ได้อยู่คงสภาพได้เป็นปกตินะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าแล้วหลายคนถามว่าเอ้าแล้วมันออกมาทางไหนได้ทางผิวหนังไงคะที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันร้อนมันมันแบบมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาทางผิวหนังของเรานะคะโดยที่ร่างกายของเราอะค่ะเป็นระบบอัตโนมัติที่ ขับทุกอย่างออกทางร่างกายได้เหงื่อลมหายใจอุจจาระปัสสาวะนะคะอันนี้แต่ว่าไฟปริไทยหักคีจะขับความร้อนนะคะออกทางเหงื่อหรือว่าทางผิวหนังของเราทางรูขุมขนของเรานั่นเองแล้วถ้ากำเริบจะรู้ได้ยังไงว่ากำเริบคือกำเริบหมายถึงเยอะเกินไปอะค่ะไฟปริไทยหักคีถ้าเยอะเกินไปคนคนนั้นนะคะจะตัวร้อนจัดตัวร้อนมากเวลาเราจับอะค่ะตัวเขาจะร้อนนะคะนั้นคือมีเยอะจนเกินไปแล้วถ้าหย่อนล่ะถ้าหย่อนก็คือเขาจะเย็นนะคะตัวเขาจะเย็นมากนะคะตัวเขาจะเย็นกว่าคนปกติอะค่ะไม่เชื่อก็ลองไปจับคนข้างๆดูนะคะไปกอดได้ค่ะเออนะคะกอดได้กราบได้นะคะนะคะ ถ้าพิการล่ะถ้าพิการคือจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราล้มเหลวนะคะถ้าไฟนี้พิการเพราะว่าอะไรเพราะถ้าไม่มีไฟนี้ค่ะจะทำให้เลือดอะค่ะมันจะแข็งตัวนะคะเลือดเราจะแข็งตัวมันไม่มีความอุ่นร้อนนะคะอุ่นร้อนเพราะเลือดในกายเราจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องความอบอุ่นด้วยเช่นกันนะคะเห็นไหมคะคนที่มีเลือดออกอะค่ะลองไปจับที่เลือดดูนะคะมันจะมีความอุ่นร้อนอยู่นะคะที่เลือดนะคะต่อไปไฟชิรานักคีนะคะไฟที่สามนะคะคือไฟสำหรับเผาให้แก่คิดดูนะคะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะทำไม เอ่อเราถึงแก่เราถึงเสื่อมโทรมไปตามอายุเพราะนี้คือกฎของธรรมชาตินะคะกฎของธรรมชาติที่มันอยู่ในกายมนุษย์มาตั้งนานแล้วเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ธาตุต่างๆก็เริ่มแปรปรวนจากอะไรจากพฤติกรรมนะคะจากพฤติกรรมจากการรับเข้ามานะคะจากการกินการนอนการฉี่การอั้นฉี่การอั้นอุจจาระนะคะการทำงานการนั่งการนอนที่เยอะจนเกินไปอะไรต่างๆที่มันเยอะจนเกินไปก็จะทำให้ธาตุต่างๆในร่างกายเกิดความแปรปรวนเกิดความไม่สมดุลขึ้นนะคะแล้วนะคะไฟชีระนักคีก็จะเป็นไฟที่ทำให้เราอะค่ะแก่ชราเสื่อมเซลล์เสื่อมนะคะนี่คือเห็นไหมคะคนที่สูงอายุทุกท่านนะคะจะมีไฟชีระนักคีเยอะนะคะแล้วบางคนที่เห็นว่า ถ้ามากเกินไปสังเกตยังไงลองไปดูนะคะคนที่มีไฟนี้ค่ะเยอะจนเกินไปแต่อายุน้อยหน้าเขาจะแก่ค่ะหน้าเขาจะเหี่ยวนะคะคือเสื่อมเซลล์อะค่ะเสื่อมเร็วกว่าคนปกตินะคะต่อไปถ้าหย่อนนะคะถ้าหย่อนล่ะ ถ้าหย่อนก็จะทำถ้าหย่อนก็จะทำให้ เนื้อเยื่อค่ะบางส่วนไม่สลายไปตามอายุของเขาอย่างเช่นอะไรนะคะอย่างเช่นพวกผิวหนังนะคะถ้าเนื้อเยื่อตรงผิวหนังนะคะไม่เสื่อมไปตามอายุนะคะไม่เสื่อมไปตามอายุมันก็จะพอกพูนเยอะจนเกินไปนะคะถ้าไม่เสื่อมสลายไปตามอายุอะค่ะหรือว่าถ้ามันน้อยจนเกินไปนะคะถ้าไฟชีระนักคีมันน้อยจนเกินไปผิวหนังก็จะไม่สลายไปตามอายุนะคะมันก็จะพอกพูนจนหนาเออนะคะไม่ใช่ว่าหน้าด้านหรือว่าอะไรนะคะที่หนาค่ะมันเป็นธรรมชาตินะคะมันเป็นธรรมชาติถ้ามันมีน้อยจนเกินไปนะคะแล้วถ้าพิการล่ะถ้าไฟชีระนักคีเกิดความพิการหรือว่าบกพร่องผิดปกติไปล่ะคือหมายถึงถ้าเราไม่รีบดูแลนะคะก็จะทำให้อวัยวะบางอย่างนะคะเสื่อมสลายไปแล้วก็ไม่สามารถอยู่เป็นปกติได้เช่นสมองเกิด เกิดความพิการสมองเกิดยุ่ยเออนะคะนี้คือธาตุไฟที่ช่วงแรกๆของการช่วงที่เรากำลังกำเริบหรือหย่อนนะคะแล้วเราไม่รีบดูแลไม่รีบในการปรับธาตุปล่อยปละละเลยก็จะทำให้ธาตุไฟนี้เกิดความพิการได้นะคะนะคะไฟสันตปคีคือไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นซึ่งจะเป็นไฟตัวสุดท้ายนะคะไฟตัวนี้จะเป็นไฟตัวสุดท้ายที่เมื่อเราอะค่ะจะตายจะหมดลมหายใจไฟนี้จะไป สุดท้ายเลยนะคะส่วนไฟสามตัวแรกจะเริ่มไปก่อนแล้วไฟนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนจะสิ้นลมหายใจนะคะถ้าสมมุติว่ามันกำเริบนะคะมันกำเริบคือไฟนี้ค่ะมีเยอะเกินไปในตัวก็จะทำให้ไข้สูงนะคะมีไข้สูงตัวร้อนมากนะคะตัวร้อนมากก็คล้ายๆเลยกับไฟปาริไทยหักคีนะคะ แล้วถ้าหย่อนล่ะคือน้อยเกินไปไฟเนี้ยค่ะถ้าอยู่ในร่างกายหรือเกิดความบกพร่องหรือมีน้อยเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการหนาวสั่นเออบางคนเห็นไหมคะคนที่อายุเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนั่นแหละค่ะคือการที่ไฟนี้เริ่มปรับแล้วค่ะเริ่มผิดปกติแล้วค่ะนะคะถ้าทุกคนนะคะบางคนเขาคิดว่าไม่เป็นไรมันคือเรื่องธรรมชาติคนสูงอายุมันจะมีอาการนี้ทุกคนร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วถ้าไม่สูงอายุล่ะคะแต่มันเป็นการบ่งบอกแล้วว่าเหมือนพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆก็คือธาตุไฟเช่นกันนะคะบางคนที่เป็นวัยทองเห็นไหมคะก็แสดงว่าฮอร์โมนในร่างกายหรือธาตุไฟอะค่ะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะทำให้มีอาการร้อนๆหนาวๆวูบวูบวาบวาบอะไรอย่างนี้นะคะแล้วนะคะถ้าปล่อยปละละเลยหรือไม่สนใจสิ่งที่ได้มาก็คือไฟนี้จะเริ่มพิการนะคะก็จะทำให้ ร่างกายค่อยๆเย็นลงเย็นลงเย็นลงเลือดเราก็จะค่อยๆแข็งตัวแข็งตัวซึ่งเมื่อพิการมันก็ไม่ต้องพูดเยอะค่ะคือ สิ้นลมหรือตายนั่นเองนะคะนี้คือไฟตัวสุดท้ายที่จะไปจากเราที่จะเสื่อมสลายไปจากเรา